สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้าวันนี้ท่านผู้ชม เราได้นำชุดสามตัวบนมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน ในสูตรนี้ปรับจากสูตรเดิมท่านผู้ชมสูตรเดิม จากงวดที่แล้วเดี๋ยวเราจะเอา ให้ดูจากงวดที่แล้ว เป็นชุดสามตัวบน ที่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในงวดที่แล้วซึ่ง ผลรางวัลออกที่ หกเก้าศูนย์ ตรงนี้ น่าจะเข้าเฉพาะในสูตร หลักร้อยที่เป็นเลขหกตรงนี้ หลักสิบหลักหน่วย ตรงนี้เลขศูนย์แต่เลขเก้าดันมาอยู่ในหลักร้อยตรงนี้ก็ ก็หลุดไปในงวดวันที่สิบหกงวด สิบหกพฤษภาที่ผ่านมาเนาะ จากสูตรนี้ จะ ปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ จะเป็นในเลขชุดนี้จะเป็นแนวทางในชุดนี้ ทำย้อนหลังแล้วก็จะเข้ามาทั้งหมดสามงวดเนาะ ก็ ยังเข้าไม่เยอะเท่าไหร่ในสูตรนี้ แต่สูตรหลักร้อยท่านผู้ชมสูตรหลักร้อยเรายังใช้สูตรเดิมแต่ว่าเราขอปรับเปลี่ยนในสูตรหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเนาะ อ่ะก่อนอื่นที่จะพาท่านผู้ชมไปดูสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม มาดูคำเตือนของ ทางช่องก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทาง และสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้ก็จะ เป็นคำเตือนของทางช่อง สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมทำย้อนหลังแล้วเข้ามาทั้งหมดสามงวด ส่วนสูตรคิดคำนวณ สูตรคิดคำนวณก็จะมาดูในตรงนี้ สูตรหลักร้อย ใช้สูตรเดิม สูตรที่หนึ่ง จะใช้ตำแหน่ง หลักพันบวกด้วย หลักหน่วยบน ได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคงที่หนึ่งครั้งได้ผลลัพธ์ตัวที่สอง บวกด้วยค่าคงที่สองหนึ่งครั้งได้ผลลัพธ์ตัวที่สามอันนี้คือสูตรแรก สูตรที่สองเป็นสูตรใหม่ก็จะใช้ตำแหน่งหลักร้อย หนึ่งครั้งบวกด้วยสิบล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยหน่วยล่างหนึ่งครั้งจะได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่ง บวกด้วยค่าคงที่หกหนึ่งครั้งจะได้ผลลัพธ์ตัวที่สอง บวกด้วย ค่าคงที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่สามอันนี้จะเป็นสูตรที่สอง ส่วนสูตรที่สาม หลักร้อยหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกด้วยค่าคงที่สาม หนึ่งครั้งจะได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่ง แล้วก็บวกค่าคงที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่สอง ทั้งหมดนี้จะเป็น สามสูตร หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะก็สามารถเข้าได้ ไม่จำเป็นต้องปักหลักใดหลักหนึ่งสามารถเข้าได้ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ไปได้หมดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมสำหรับสูตรคิดคำนวณเดี๋ยวเราจะ คำนวณให้ในงวดล่าสุดเลยเนาะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ว่าจะได้ในชุดสามตัวบน งวดนี้ที่ เลขอะไร อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยในสูตรแรก สูตรแรกใช้ตำแหน่งหลักพัน หลักพันคือเลข ห้าตรงนี้ บวกด้วยหลักหน่วยบน เลขศูนย์ ก็จะเป็น ห้า บวก ศูนย์ เท่ากับ ห้า ในตัวแรกได้เลขห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ตรงนี้ ก็ได้หก หกบวกสองคงที่ ก็ได้แปด ในสูตรแรกทำได้ห้าหกแปด ต่อไปสูตรที่สอง ตำแหน่งที่เราจะใช้คือหลักร้อย คือเลขหก บวกด้วยหลักสิบล่าง เลขหก บวกด้วยหลักหน่วยล่าง เลขศูนย์ ก็จะเป็นหกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกศูนย์ก็ได้สิบสองเหมือนเดิม ตัวแรกก็เป็นเลขสอง สองบวกด้วยหกคงที่ ก็ได้แปด แปดบวกด้วยหนึ่งคงที่ ได้เก้า สูตรที่สองทำได้สองแปดเก้า ต่อมาในสูตรที่สาม ตำแหน่งที่เราจะใช้คิดคำนวณจะเป็นตำแหน่งหลักร้อย หนึ่งครั้ง ก็คือเลขหก บวกด้วยหลักหน่วย บนหนึ่งครั้ง ก็คือเลขศูนย์ บวกด้วยคงที่สาม ก็จะเป็น หกบวกศูนย์บวกสามเท่ากับ เก้า เก้าบวกคงที่หนึ่ง เท่ากับสิบก็ได้ศูนย์ ทำแล้วทั้งหมด สามสูตร เป็นงวดที่สี่ตรงนี้ สูตรแรกทำได้ ห้าหกแปด สูตรที่สองทำได้สองแปดเก้า สูตรที่สามทำได้เก้ากับศูนย์ ประจำงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามสูตรท่านผู้ชม จะเป็นสูตรเดิมแล้วก็มีการแก้ไขสูตร แล้วก็ทำย้อนหลังมาเข้าทั้งหมดเข้ามาทั้งหมดสามงวดงวดนี้จะเป็นงวดแรกที่จะลงให้ถ้าเข้าก็น่าจะเป็นงวดที่สี่ งวดแรก ออกห้าเก้าแปดก็เข้าตรงตำหลักเป็นห้าเก้าแปด งวดที่สองออกหนึ่งหนึ่งหกก็เข้าตรงตำหลักเป็นหนึ่งหนึ่งหก งวด ที่สาม ออกหกเก้าศูนย์ก็เข้าตรงตามหลักเป็นหกเก้าศูนย์ งวดนี้ ทำได้ชุดนี้สาม สามสูตร ก็จะเป็นสูตรใหม่ที่ลงให้เป็นงวดแรกงวดนี้ ยังเข้าตรงตามหลักร้อยสิบหน่วย ท่านผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบอตัวเลขใน ตัวไหนก็สามารถที่จะ จับคู่ กันได้หรือ อ สามารถที่จะนำไปเป็นแนวทาง อ่ะสำหรับในสูตรนี้ก็ทำ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอันนี้ก็จะเป็นสูตรในเลข ชุดสามตัวบนชุดนี้ เป็นชุดที่ปรับแก้จากชุดเก่าที่ลงให้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในเลขชุดนี้ อ่ะโอเค สำหรับในคลิปนี้ก็ได้อ่าทำให้ท่านผู้ชมดูเป็นที่เรียบร้อยนะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง อ่าขอ ให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ